นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีทุจริตการเบิกจ่ายยาของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกโดยระบุว่าขณะนี้ได้ตั้งกรรมการสอบขบวนการซึ่งมีเครือข่ายผู้ปฏิบัติที่ถูกตรวจสอบการจ่ายยาและได้สอบปากคำไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบรายพบว่ามีทั้งผู้ป่วยที่เป็นโรคจริงๆแล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นโรคแต่ว่าได้รับการจ่ายยาทั้งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดสมุทรปราการด้วย ขณะเดียวกันยังมีอาสาที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อและเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกกว่าสามสิบราย ทั้งนี้ได้มีการเชิญเจ้าหน้าที่ปปทและปปงเข้ามาร่วมในการตรวจสอบด้วยซึ่งเป็นการคุยกันต่อหน้าเจ้าพนักงานโดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีและได้เบาะแสในการพิจารณาซึ่งคาดว่าสิ้นเดือนมีนาคมจะสามารถออกหมายจับเครือข่ายได้ทั้งหมดโดยมีทั้งผู้เกี่ยวข้องในระดับสูงรวมไปถึงหัวหน้าหน่วยและหัวหน้าส่วนที่เป็นเครือข่ายนี้ด้วย ทีนี้คุณผู้ชมคะสิ่งที่เป็นประเด็นนะคะเวลาที่เราติดตามคดีนี้กันมาผู้สื่อข่าวตั้งคำถามเลยค่ะถามว่าเอ๊ะในช่วงเวลาของการสอบสวนเนี่ยจะมีการทำลายพยานหลักฐานเกิดขึ้นหรือไม่เนื่องจากจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการ พักงานเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นายภูมิธรรมตอบทันทีค่ะยืนยันยังไม่มีการทำลายหลักฐานเนื่องจากมีความเข้มงวดในการตรวจสอบอยู่แล้วและหลักฐานที่ได้มามีมากพอสมควรรายละเอียดครบถ้วนแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากอยู่ในกระบวนการ ส่วนการเอาผิดย้อนหลังกับกลุ่มขบวนการทุจริตนั้นต้องดูหลักฐานให้ชัดเจน หากผลการสอบย้อนไปถึงตรงไหนก็ต้องดำเนินคดีไปถึงตรงนั้น ซึ่งความผิดขึ้นอยู่กับอายุความย้ำขอให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายและข้อบังคับอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งเสนอให้มีการพัฒนาระบบในการป้องกันต่างๆโดยศึกษาระบบการเบิกจ่ายจากโรงพยาบาลเอกชนค่ะ